เห็นบอกว่าทหารไทยเข้าไปเคลียร์ฐานทหารเขมรแล้วปรากฏในภาพก็ไปเจอระเบิดที่เขมรทิ้งเอาไว้ด้วยเนี่ยนะฮะเดี๋ยวลองดูสักนิดหนึ่งใช่ไหมหมู่มาร์ค
ใช่ครับ ก็มีการลงภาพเอาไว้ก็คือทำทุกอย่างก็คือเมื่อเข้าเคลียร์พื้นที่หลังจากเรายึดพื้นที่ได้แล้วเนี่ยไปเจอว่าในฐานของฝั่งเขมรเองจะมีระเบิดอย่างเงี้ยทิ้งเอาไว้แล้วเขาต้องมีการไปกู้ออกมาก็คือ PMN 2อะฮะ
เยี่ยมขึ้นอีกแล้ว มาครับคุณใหญ่มันบีเอ็มเป็น ระวัง เตะ
อะไร
ของปืน เกี่ยง ปืนนะ อันนี้ต้องเจ็บท่านเลย มันตกมันจะดินแล้ว มันจะลือนะ
ครับนี่คือหลักฐานชิ้นดีเลยเนี่ยนะฮะที่เราก็จะบอกว่า PMN 2 แสดงว่าคือของใหม่เพราะเมื่อกี้พี่น้องทหารไทยตอนที่เปิดถุงเจอระเบิดซ่อนอยู่ในบังเกอร์ของพวกเขมรนี่ฮะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆเนี่ยนะฮะ หมู่มาร์คลงเอาไว้ในคลิปจะเห็นการเก็บกู้ระเบิดแล้วก็ระเบิดหลายชนิด นี่ นี่น่าจะเป็นอะไรอ่ะ ซ่อนอยู่ในดงเศษไม้หรือเปล่า นี่ฮะ
เป็นลูกจรวดเนี่ยนะ
นี่แสดงว่าทหารไทยเราเสี่ยงมากนะฮะในการจะเข้าไปเก็บกู้อย่างที่บอกเคลียร์เสร็จไม่ได้หมายความว่าเดินดุมๆๆเข้าไปนะฮะเพราะไม่รู้มันฝังระเบิดเอาไว้ที่ไหนอีก
ยิงยัง
ทางมันน่าจะล้อไป A1 ไหม
นี่ฮะ ขณะเดียวกันต้องกลับมาตอนนี้หลายภาพน่าจะเปิดเผยได้เพราะพี่น้องทหารเขาเปิดเผยแล้ว
ครับ
Army Military Force พลซุ่มยิงเป็นอีกหนึ่งทีมที่ไปเอาอธิปไตยกลับคืนมา
ใช่ก็จะมีลักษณะก็คือพลซุ่มยิงจะมีการไปประจำการจุดต่างๆแล้วก็มีการเล็งปืนไรเฟิลเนี่ยฮะลักษณะก็คือเล็งไปที่ฝั่งข้าศึกแล้วก็มีการส่องไปเมื่อพบเป้าหมายก็มีการยิงนี่คือปฏิบัติการ
จุดเดิม
เป็นปฏิบัติการนะฮะ Army Military Force เขาลงเอาไว้อีกอันหนึ่งคุณผู้ชมฮะอันนี้น่าสนใจเพราะเมื่อกี้นี้เนี่ยเราเพิ่งบอกว่าเขมรทิ้งอาวุธไว้ตามบังเกอร์ล่าสุดเขมรก็ถ่ายรูปอาวุธแล้วอ้างว่าเป็นอาวุธไทยแต่ถามว่าทำไมไทยจับโป๊ะได้ภาพเหล่านี้ครับคุณผู้ชมฮะ Army Military Force ลงเอาไว้บอกว่าเขมรโป๊ะแตกอีกแล้วเพราะภาพที่เห็นเลยเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีลูกเนี่ยเหมือนลูกระเบิดที่ตกอยู่แล้วเหมือนกับเขมรเนี่ยมันเข้าไปเคลียร์พอเคลียร์เสร็จเขาก็บอกว่าเนี่ยเหมือนอาวุธไทยนะทิ้งเอาไว้อยู่แบบนี้ปรากฏ Army Military Force เข้าไปเจอว่ามันไม่ใช่อาวุธที่กองทัพมีถูกไหมไอ้
ใช่ก็คืออาวุธเนี้ยที่เขามีการลงเอาไว้เนี่ยเบื้องต้นเขาจับโปะได้ก็คือข้อเท็จจริงกระสุนตัวนี้มันก็คือเป็นกระสุนปืนคอขนาด 82 มม แบบ WP82 บริษัทที่ผลิตก็คือเป็นบริษัทจีนนิรินโกเลียนแบบของโซเวียตฮะซึ่งไอ้บริษัทเนี้ยและขนาดเนี้ยในไทยเราไม่มีปืนคอขนาด 82 ข้อเท็จจริงกองทัพไทยที่มีเนี่ยก็คือไทยมีมาตรฐานก็คือเป็นมาตรฐานนาโต้จะมีเพียงแค่ปืนคอขนาด 60 ขนาด 81 และขนาด 120 เท่านั้นไทยไม่มีตัวปืนและกระสุน 82 มม.ในคลังแสงเลย
นี่อันนี้อันที่หนึ่งต่อมามีอันที่สองอีกถูกไหม
ใช่ครับ เบื้องต้นเองเนี่ยอันเนี้ยที่เราวงภาพเนี้ยฮะสลักนิรภัยฮะที่เราขึ้นอยู่คือที่เราวงกลมตรงหัวเอาไว้เนี่ยมันจะมีลักษณะก็คือไอ้เป็นเหมือนเหล็กๆเนี่ย ที่ยังอยู่ที่บริเวณหัวของกระสุนอยู่แสดงถึงสลักนิรภัยมันยังไม่ถูกถอดออก
อ๋อ ไม่รู้ว่าโลหะอะไรเหมือนกับเกี่ยวปิดหัวอยู่
ถูกถ้าเกิดสลักถอดมันก็ถึงจะเอาไปยิงคำถามคือเมื่อคุณหาว่าเรายิงพื้นที่พลเรือนมันลอยไปอยู่จุดนั้นได้ยังไงถ้าสลักมันยังไม่ได้ถูกถอดมันต้องใช้ปืนยิงใช่ไหมแต่ปืนยิงไม่ได้เพราะคุณยังไม่ถอดสลักไง
มันเหมือนกับคุณเอาลูกอาวุธไปวางไว้แล้วจัดฉากใช่หรือไม่เพราะสลักยังไม่ได้ถอด
ใช่ ครับ
มีอีกไหม
นี่ฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้อาร์มี่เนี่ยเขาก็เลยลงเนี่ยนะฮะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นชิ้นส่วนที่มีความสมบูรณ์เพราะสลักไม่ได้ดึงออกกระสุนจะไม่สามารถยิงออกจากลำกล้องได้ต่อให้ขว้างใส่กันก็ไม่มีทางระเบิดการนำกระสุนภาพสมบูรณ์มาวางไว้บนพื้นแล้วอ้างว่าถูกโจมตีจึงเป็นการจัดฉากย้อนสอนตัวเองอย่างชัดเจนที่สุดนี่ฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่จับโป๊ะของทางฝั่งเขมรส่วนเราเองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าบ้านเราทหารไทยยังเป็นสุภาพบุรุษคือเขมรเองเห็นใช่ไหมก่อนหน้านี้เขาเผาธงของเราแล้วก็เหมือนกับฉี่รถอะไรต่างๆแต่ของทหารไทยเนี่ยรู้ว่าเขมรตายเนี่ยเราเก็บธงให้เขา
ครับ ครับ
ลองไปดูสักนิดหนึ่งเพจของทางรถไฟสายมรณะ
ครับ
ลงภาพนาวิกโยธินเอาไว้
ใช่บอกว่า
นี่
เหมาะสมจริงๆสำหรับนาวิกโยธินทหารไทยเองเนี่ยก็คือเขามีการถ่ายภาพว่าเราเข้าไปพื้นที่แล้วสามารถยึดหน่วยต่างๆของฝั่งกัมพูชาได้ก็เลยมีการถ่ายภาพลักษณะก็คือขึงธงกัมพูชาเอาไว้แล้วก็ถ่ายแล้วก็บรรยายแต่สุดท้ายจะเห็นตอนท้ายคลิปเนี่ยจะมีการเก็บอย่างดีคือเราไม่ได้มีการเหยียบทำลายหรือว่าหยามศักดิ์ศรีประเทศเขาพับเก็บอย่างดีคือให้เกียรติเหมือนกัน
นี่
ยืนยันครับรีคอนเรา ครับจะเก็บไว้นะครับไม่ลบหลู่ของท่านครับ ไม่ลบหลู่ครับ เก็บไว้เข้าเอาไปให้ของพันครับผม
คุณผู้ชมครับอันนี้ต้องชื่นชมนะฮะ คือทหารเขาเนี่ยคือถ้าเป็นธงเราเขาอาจจะเผาทิ้งฉี่รถหรือไม่ก็กระทืบส่วนทหารไทยเนี่ยต้องบอกว่าสมคำขวัญนาวิกโยธินหน่วยรีคอนนาวิกโยธินยึดธงชาติกัมพูชาโดยไม่หยามหมิ่นและเก็บไว้เพื่อเป็นเกียรติของหน่วยกองพันนาวิกโยธินที่สามารถตีและยึดฐานกัมพูชาได้สำเร็จและก็ท้ายคลิปก็อย่างที่บอกเราจะเก็บไว้และไม่ลบหลู่ธงของท่านนี่ฮะนี่คือทหารไทยขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับล่าสุดเห็นบอกว่า ทาง Facebook ใช่ไหม
ครับ
ชื่ออะไรนะเนี่ย
คุณจ๋าสตีฟฮะน้องใช่ฮะ
น้องๆ
มีการลงเอาไว้บอกว่าลักษณะก็คือมันมีกลิ่นเหม็น
เหม็น
มันเน่าครับตอนนี้
ระดับจมูกแตกครับตอนนี้เหม็นมากๆจ่าหมู่ฝังให้แล้วนะครับคือเขาบอกว่า
เนี่ยคนฝังไว้ครับเนี่ยฝังไว้เลย สงสารมันบอก โอเคฝังกันไว้เนาะฝังไว้
เจอศพของเขมรแล้วก็มีการเก็บศพของทหารเขมรเนี่ยไปฝังให้เป็นที่เรียบร้อยกลิ่นก็ค่อยๆจางไปลองดูคลิปฮะ
โอเคโอเค โอเคครับอยู่หน้าผาเลยไปไหนไม่ได้มันไม่เอาศพใช่ไหม
ไม่เมา
ครับเป็นไงกลิ่น
สุดยอดครับสุดยอดเราต้องสู้กับกลิ่น
เหม็นมากเลยครับ
ครับเราต้องสู้กับกลิ่นมันครับ
กลิ่นจ่าหมูโอ้ย
สุดยอดไหมครับ
มันเน่าครับตอนนี้เนี่ยคนฝังไว้ครับเนี่ยฝังไว้เลยสงสารมันบ่
สงสารสงสาร
โอเคเราฝังกันไว้เนาะ
ฝังไว้ให้มันอยู่หน้าผานี่แหละ
โอเคโอเคโอเคครับอยู่หน้าผาเลยไปไหนไม่ได้มันไม่เอาศพใช่ไหม
ไม่เมา
แต่สงสารเนาะเผื่อเป็นนานเขมรเนาะ
มันเหม็นขึ้นอืดแล้ว
เหม็นมากเลยครับตอนนี้
อันนี้ก็น่าสนใจอันนี้เราก็สุภาพบุรุษเหมือนกันเนี่ยนะฮะมันไม่มีใครมาเอาศพก็ต้องฝังให้ตรงหน้าผาเนี่ยนะฮะแล้วก็น่าสนใจกัมพูชาก็ไม่บอกตัวเลขด้วยแต่ทหารไทยยืนยันว่ามานั่งเก็บศพแล้วก็ฝังให้เนี่ยนะฮะแล้วก็กลิ่นเหม็นมากส่วนถามว่าแล้วตอนนี้ ของเขมรเองเนี่ย มีการเคลื่อนไหวอะไรยังไงเขมรดูเหมือนกับนี่ของเราเก็บศพให้นะฮะแล้วก็ฝังให้ตามหน้าผาส่วนของเขมรล่าสุดมีการเคลื่อนไหวว่าเขาเองหลังจากรบจบไม่เหลืออะไรแล้ว
เขาอัดคลิประบายตัวเองฮะบอกว่าตอนนี้อยู่แนวหน้าหมดทุกอย่างแล้วไม่เหลืออะไรแล้วเหนื่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเหมือนบ่นแล้วก็ลงโซเชียล
หมด
<clears throat> ប៉ុន្តែអត់អីទេហើយអស់លលីងហើយអស់លលីងហើយអស់សូស <clears throat> ប៉ុន្តែអត់អីទេគ្រាន់តែវាហត់សោប៉ុណ្ណោះទេ <clears throat> អត់អីទេ។
นี่ครับและน่าสงสารก็คือศพเพื่อนก็เอากลับไม่ได้ผู้นำก็ไม่ยอมบอกจำนวนคนตายเยียวยาก็ได้โคตรจะน้อย ล่าสุดเขมรก็ยังขนคนมาซ้อมอยู่นะฮะเข้าใจว่าตามที่มีหลายคนประเมินอาจจะยังอยากจะ เขาเรียกรบกับเราเป็นรอบที่3หรือไม่ล่าสุดนี่ฮะทางเพจส่องเขมรเขาบอกว่าเป็นเขมรล็อต3ทำคลิปการฝึกภาคสนามไหนถ้ามีเสียงเปิดสักนิดหนึ่ง
อันนี้
นี่ฮะ
เพลงฮะ
แล้วก็ขณะเดียวกันขึ้นคู่กันเลยเป็นจอที่2โดยล่าสุด Army Military Force ก็บอกไว้เหมือนกันว่า
អ្វីទៅដែលហៅថា កំណើតពិត
นี่ เปิดคู่กันเลยครับเขาเขียนแซวว่าแลมโบ้แห่งกัมปูเจีย
បានន័យថាមានមនុស្ស ច្រើន ទឹកដី សម្បូរសម្បត្តិធម្មជាតិ ប៉ុន្តែ ប្រទេសក្រីក្រ
แล้วก็ประกาศว่าจะซ้อมรบจะสู้รบกับเสียม 24 ชั่วโมงไม่ได้นอนเลยตอนนี้ทหารเขมรน้ำก็ไม่ได้อาบนี่ส่วนซ้ายมือคุณผู้ชมฮะคือการซ้อมของพวกเขา
កងទ័ពមិន ខ្លាចស្លាប់ប៉ុន្តែ ប្រទេសជាតិ ទន់ខ្សោយ បាត់បង់ ទឹកដី ម្ដងបន្តិច ម្ដង បន្តិច នោះគឺ ដោយសារតែ មិនទាន់មាន
อ่ะทั้งหมดนี้เราจะเห็นความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาแต่มันมีอันนึงน่าสนใจคุณผู้ชมฮะคือเพจทางรถไฟสายมรณะเขาโพสต์ว่ายังจำทหารเขมรคนนี้ได้ไหมทหารเขมรคนนี้ชื่อว่าวาดสำอาดเป็นทหารเขมรที่ลักลอบตัดรั้วลวดหนามไทยที่ช่องเหวและถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ปรากฏว่า ช่วงหยุดยิงเราได้กลับไปวางแนวลวดหนามตรงช่องเหวเห็นบอกว่าทหารเขมรคนนี้ ล่าสุดเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าไปลงเลขบัญชีเปิดรับบริจาคใช่ไหมไอ
ใช่เหมือนมีการกลับไปที่บ้านเกิดก็คือกลับไปกัมพูชาแล้วก็มีการลักษณะก็คือโพสต์ภาพซาก
เปิดภาพตอนที่เขานอนอยู่โรงพยาบาลคู่กันหน่อยเพราะทางเพจทางรถไฟสายมาบอกคนเนี้ยมันแอบมาตัดลวดหนามเรา
ครับ
แล้วพอเราตีเสร็จปุ๊บปรากฏไปขอเงินของคนเขมร
ใช่นอกจากลงภาพตัวเองนอนป่วยบอกว่าเนี่ยในอดีตเนี่ยฉันเคยเป็นวีรบุรุษนะไปตัดลวดหนามแล้วคนยกย่องแต่ปัจจุบันเนี่ยนอนป่วยอยู่ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วแล้วนอกจากเขาลงภาพที่เขานอนป่วยเขาก็มีการถ่ายภาพที่เป็นซากรถมอเตอร์ไซค์ลงในโซเชียลแล้วก็ถ่ายภาพบ้านเรือนลงโซเชียลแล้วบอกตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วเหมือนหมดตัว
อ๋อเหรอ
อยากจะขอเลขบัญชีคือเปิดรับบริจาคให้คนโอนเข้ามา
นี่ ไหนมีทางซ้ายมือป่ะตอนตัดลวดหนามมีใช่ไหมอันไหนฟังหน่อยแล้วเปิดสภาพเขานอนแมปหน่อย
បានកាត់បានសម្រេចហើយ
អាឡូ
អរគុណតាមចាន់ណយដែលបានឲ្យស្រោមដៃពីគូបានកន្ត្រៃពីកាត់លឿនជាងនេះទៀតបងមើលនេះបងប្អូនយើងស្រាក់ស្រាំណាស់ពួកអាចោឈិនពៀនវាឈិនពៀនហ៊ានឈប់ឡើយវាឈិនពៀនមួយថ្ងៃបន្តិចថ្ងៃបន្តិចបណ្ដោយវាដាក់ពីវាចែងនេះបងយកលុយចាយបានអត់បង
បាទបាទបាទ
ហើយបានគីឡូប៉ុន្មានបង
ពេលមកកាត់ចេះហើយអ្នកទិញចាយអត់ថ្លៃតិច។
ส่วนขวามือก็คือหมดตัวคือก็จะเห็นความแตกต่างจริงว่าทางการไม่ช่วยเหรอแล้วกองทัพเขมรไม่ช่วยทหารเขมรบ้างเหรอไหนลองเปิดภาพซากบ้านเขาหน่อยก็ได้ เอ๊ะเขาโดนระเบิดหรือว่าอะไร
คือน่าจะเป็นซากรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ในค่ายอะฮะตอนที่ทหารโดนอะมันจะมีซากมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ข้างหลังอะเขาบอกว่าเหมือนซากมอเตอร์ไซค์เขาก็เสียหายทรัพย์สินเขาเสียหายเขาหมดตัวแล้ว
นี่ฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นจุดจบของทหารเขมรถึงไม่ตายสุดท้ายก็หมดตัวและรัฐก็ไม่ช่วยเหลือต้องขอเงินบริจาคชาวบ้านเช่นเดียวกันครับนอกจาก บุคคลคนนี้ก็คือวาดสำอาดนะฮะล่าสุดมีทหารเขมรอีกคนหนึ่งจุดจบก็ต้องกลับคืนสู่ภูมิลำเนาเพราะหลังจากแพ้พ่ายไปที่ปราสาทคณาเห็นบอกว่าคณาจำได้ใช่ไหมที่เราตีแตกแล้วนายกเพิ่งไปมา
ថ្ងៃទ ី3 ថ្ងៃនេះ គាត់ ទៅវិញ
ครับ
ปรากฏทหารเขมรที่โดนตีแตกอันนี้ไม่ตายสุดท้ายปลายทางต้องกลับไปทำที่ไหน
មកផ្ទះបានមួយ ថ្ងៃហើយ 3ថ្ងៃ 2យប់ មក មានអី ច្រើន នេះជូន ថវិកា 70000សម្រាប់
บอกจะกลับบ้านฮะและเห็นบอกจะกลับไปหาฐานใหม่ไปทำฐานใหม่แล้วก็เนี่ยก็มีการลักษณะก็คือ
ធ្វើដំណើរ ចាក់តាំង ទៅវិញណា
มีคนได้
បាយ
เอาเงินมาให้
ផ្លូវ
จำนวนหนึ่งบอกต้องออกมาจากคณาแล้วต้องกลับมาในพื้นที่ที่ปลอดภัยไปสร้างพื้นที่ใหม่เพื่อจะรอวันคืนในการจะไปตีไทยแล้วกลับมาฮะ
ជូនពរ សុខសប្បាយ មានសុខ ភាពល្អ ហើយសុខ ចម្រើនខ្ញុំ ជើញចាស់ ខាងប្រាសាទខ្មែរខាងប្រាសាទខ្មែរថ្ងៃទី3ថ្ងៃនេះក៏ទៅវិញមកផ្ទះបានមួយថ្ងៃហើយ
បាន3ថ្ងៃ
3ថ្ងៃ2យប់ មកមានអីច្រើននេះជូនថវិកា 70000 សម្រាប់ធ្វើដំណើរចាក់តាំងទៅវិញណា អូសុខសប្បាយតាមផ្លូវ។
ก็น่าเห็นใจจะไปสร้างฐานให้กับผู้นำก็ยังต้องการเงินบริจาคของชาวบ้านอีก600ในการเดินทางนะฮะอันนี้แพ้ไปจากคณานะฮะแล้วก็กลับไปขอตังค์ชาวบ้านกลับมาตรงนี้คุณผู้ชมฮะล่าสุดเดี๋ยวดูบุรีรัมย์หน่อยก็แล้วกันนะฮะวันนี้ชายแดนเราเริ่มคลี่คลายแล้วบุรีรัมย์เปิดเรียน
ใช่ครับที่บุรีรัมย์เองเนี่ยเห็นบอกว่าวันนี้โรงเรียนมีการเปิดเรียนวันแรกแต่ว่าในการเปิดเรียนเห็นบอกว่านอกจากจะมีการเรียนการสอนตามปกติแล้วเดี๋ยวเปิดภาพขึ้นมาหน่อยฮะหลังจากที่มีการหยุดเรียนไปประมาณ1เดือนเห็นบอกว่าที่โรงเรียนเองนอกจากเปิดการสอนแล้วยังมีการซ้อมแผนเรื่องของการเตรียมนักเรียนทุกคนเนี่ยในการเข้าพื้นที่ปลอดภัยรับสถานการณ์ฉุกเฉินก็คือซ้อมเข้าบังเกอร์ฮะที่มีการตั้งเอาไว้ตรงจุดใกล้ๆโรงเรียนวันนี้เบื้องต้นผู้สื่อข่าวมีโอกาสได้คุยกับผู้อำนวยการโรงเรียนก็คือคุณภูสิตาณระดีฮะเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกเฟืองอำเภอละหันทราย นี่
ซึ่งล่าสุดก็คือเด็กๆสามารถกลับมาเรียนได้นะฮะแล้ววันนี้เขาซ้อมแผน
ใช่